วันนี้เราขอนำเสนอ อีกหนึ่งเมนูแซ่บๆมาฝากกันเช่นเคย นั่นก็คือ ผัดพริกแกงซี่โครงอ่อนหมู และต่อจากนี้ไปเราจะมีวิธีการอย่างไร และต้องใช้วัตถุดิบอะไรกันบ้าง ก็รับชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากนำซี่โครงอ่อนหมูมา ตัดเป็นชิ้นพอดีคำเตรียมไว้ เมื่อเราได้วัตถุดิบหลักแล้ว เราก็มาติดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไป ตามไปด้วยพริกแกง แล้วก็ทำการผัดให้เข้ากัน จนกระเทียมและพริกแกงมีกลิ่นหอม ต่อมาเราจะใส่นมจืดลงไปเล็กน้อย ผัดผสมให้เข้ากันสักหน่อย แล้วก็นำซี่โครงอ่อนหมูที่เตรียมไว้ลงไป แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน เราจะผัดและทำการเคี่ยวซี่โครงอ่อนหมู ต่อมาก็ทำการปรุงรส ด้วยผงปรุงรส น้ำตาลเล็กน้อย รสดี น้ำปลา น้ำมันหอย และซอสปรุงรส แล้วก็ผัดผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้ว เราก็จะซอยพริกสดตะไคร้และใบมะกรูดลงไป แล้วก็มาผัดให้เข้ากัน และสุดท้ายเราก็จะมาใส่กะเพราลงไป แล้วก็ทำการผัดให้เข้ากันอีกครั้ง ก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้ว เมนูนี้บอกได้เลยว่า มีความกรอบมีความนุ่ม และมีรสชาติที่เข้มข้นที่ลงตัวมาก แค่นี้ก็พร้อมที่จะเป็นอาหาร เพื่อดำรงชีวิตอีกมื้อหนึ่งแล้วครับ